แต่ไม่ทราบว่านกมันเนี่ย Is that someone feed them but I don't see them land anymore. เออเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ร้องนานแล้วเนี่ย มา นกก็ร้องมาดาก็จะเก็บผักค่ะ เพราะว่า กระเทียมนี่ใกล้จะแห้งแล้ว เก็บผักเพราะว่าวันนี้กินสลัดไปกะละมังเพื่อนปลอดสารนะเนี่ยเนี่ยดาก็จะถกเก็บไปเรื่อยๆค่ะเนี่ย เนี่ย เพราะมันยาว มันยาวมัน จะว่ามีใครให้อาหารก็ไม่เห็น landing กันสักที ลองเจียวจ้าวกันอยู่เนี่ย มาเราก็จะเก็บผักของเราไป เยอะมาก โอ้ดาคิดว่านะคะ นกที่มันร้องๆน่ะ ดาคิดว่าไอ้ตัวนั้นมันเป็นตัวลูกมันนั่นน่ะ ตัวเด็กป่ะไม่รู้นะ แม่มันถึงได้ห่วงมันร้องกรีดกราดกันวิ่งตามไม่แน่ใจนะ น่ะไอ้ตัวนั้นมันเหมือนลูกนั่นน่ะ เพราะถ้าโตแล้วมันจะออกสีขาวใช่ไหมเพื่อนดาว่าลูกมันแน่ๆเลยค่ะไม่น่ามันร้องวุ่นวายกันมันห่วงลูกมันนั่นน่ะ คือลูกเขายังคงยังแบบบินยังไม่แข็งอ่ะ แล้วก็เลยมาพักที่หลังคาที่บ้าน <laughs> น่ะ น่ะ จริงๆด้วย เห็นไหมดาคิดว่าใช่เลยค่ะ